สวัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผม นี่งานเราก็ไม่ไปหน้ามาหลังนะครับ <laughs> พอดีติดฝนตกก่อนหน้านี้นะครับ น้ำน้ำได้ท่วมไปรอบนึงแล้วนะอันนี้ผมผมได้เอาน้ำออกนะครับ เอาเครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำออกอยู่ไกลๆนู่นนะครับดู นู่น ตอนนี้เรายังไม่มีที่ระบายน้ำนะเราต้องเอาเครื่องสูบน้ำก่อน ไอ คนใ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 นวิดีโอเนี่ยครับในที่ผมถ่ายอยู่นะ จะดูว่ามีหญ้ามีผักบุ้งเยอะใช่ไหมครับแต่หลังจากเนี้ยที่เราถ้าเราปล่อยปลาลงไปนะครับปลาเขาจะกินหมดเลย ผมก็เลยบอกออกนะครับพอจากประสบการณ์ผมจะให้ปล่อยไว้ให้ปลาซนก่อน จะปล่อยไว้ให้ปลาเล็กที่เขา กำลัง เจริญเติบโตครับ ได้มาซนได้มา อยู่ใต้ร่มเงานะครับนี่ดูดูดูดอกบัวเราก็ สวยละ บัวแดงครับอันนี้ บัวสีม่วง อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นี่ผมเอาไม้สักไว้ครับ ผมปุ๊กแบบเอาไม้กดลงไปติกใส่ดินไว้เลยแล้วก็ยังไม่ได้ถอนเดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงเดี๋ยวผมจะเข้าไปถอนให้รากเขาติดดีๆก่อนครับ งานยังไม่ไปไหนเลยนะแต่วันนี้เราจะทำคลองแคมปิ้งแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมไร่บุญตาตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ เราจะมาทำคาเฟ่เล็กๆงานไป ไม่ถึงไหนครับ <laughs> ก็พอดีติดฝน เดี๋ยวมาปรับพื้นที่ใหม่ครับช่วงจังหวะนี้เราก็ทำความสะอาด กำลังเคลียร์ไอ้เศษไม้เศษอย่างไปเผาครับผมกองเบลอเบล่าเลย ผมจะ เผานะครับเผาบ่มีที่ทำลายครับ ในพื้นที่เรานะ ครับ นี่ ต้นไม้ก็เริ่มตัดแต่งไปครับ เราจะไม่เน้นสูงครับเราจะเน้นให้เขาออกด้านข้างเนาะกับวิวบรรยากาศ ลานเรา อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาทำ เป็นเหมือน ลานอยู่นี่อันหนึ่งที่นั่งครับ แล้วก็จะมีเพื่อมีบ้านต้นมกต้นไม้เอ้ยไม่ใช่บ้านเป็นฮะ เป็นฮานเนาะเขาเรียกว่าเป็นฮานเป็นลานเป็นชั้นสองชั้นสามครับให้คนไปขึ้นไปถ่ายรูป กับอยู่ต้นไม้นี่ครับต้นไม้นี่ทำแน่นอนนะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเพราะตรงนั้นมันจะมีภูหอ แล้วเดี๋ยวผมไปตัดแต่งกิ่งฟันกิ่งไม้พวกนี้ออกให้เราจะได้เห็นภูหอแบบ เต็มๆเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า มันจะป้องกันความชื้นเอ้ยความลุ่มลื่นอะไรได้บ่ อันนี้เป็นหลังหลังบ้านทางเข้าจะเป็น ทางเข้าตรงนี้เดี๋ยวผมก็ยังบ่ทันได้เคลียร์พวกนี้ให้เลยครับเดี๋ยวผมจะตัด ส่วนบ้านออกจากร้านนะครับ ตรงนี้ก็ยังบ่เร็วเนาะ มากับตังตัง ตังตังกัดแว่นไปแล้วเมื่อเช้า แว่นราคาแพงด้วยนะแล้วก็โดนฟาดด้วยครับ นี่ นี่นะครับผมอัปเดตให้ดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาอัปเดตยาวๆเลย นี่ ประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ใดที่ติดตามผมอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้ไซเกาหลีนี่โตขึ้นแล้วก็ค่อยมาตัดแต่งกันครับนี่กองอันนี้ก็อยู่เมื่อวานเอาท่อลงแล้วนะครับเราจะทำทางเข้าตรงนี้นะบังคับให้ลูกค้าเดินฝั่งนี้ ก็ไปนี่ไปหาร้านนู่นครับแล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้แล้วก็จะมีคลองแคมปิ้งอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งจะหมดไป ไอ้ไม่ตกมาสองวันละ ก็เริ่มทำงานได้ครับวันนี้ก็เอาแมคโครเข้า จะแมคโครทำงานตรงนี้นะ เห็ดรอของมานี้ครับถ่ายไว้เป็นที่ระลึกกันเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะประมาณห้านาที ก็จะมาตรงนี้แหละครับ หินนี่ก็เดี๋ยวผมก็จะคงตักออก นี่ก็จะประมาณนี้นี่ครับ เดินดูกัน ผมก็ว่าน่าจะเอา เอาลงตรงนี้หรือไม่ก็ลงตรงนี้ดูก่อนครับเดี๋ยวมาคุยกันกับ แม่บ้านก่อนว่า ไอ้ตรงคลองจะมา สุดกับตรงนี้หรือ จะไปตรงไหนตรงนี้อาจจะไว้ชั้นเดินเนาะอาจจะถึงตรงนี้ครับเดี๋ยวคุยกันก่อน นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ มาไกลมากๆคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้แหละครับผมฝากติดตามร้านคาเฟ่เล็กๆของเราด้วยไร่บุญตาครับ ตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยครับ หนังหย่อนขาเบิงปลาคาบครับเดี๋ยวผมเอาปลาคาบมาลงเดี๋ยวน้ำก็จะเอาขึ้นอีกนะครับอันนี้เราเอาออกมาเพื่อที่จะ มาขุดหลุมตั้งเสาเฮ็ดงานซื่อๆนะครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ